ในการเขียนใบมอบอำนาจนั้น คุณต้องใช้ปากกาด้ามเดียวกันเขียนจนจบ ใช้คนคนเดียวกันนะครับในการเขียนคืออย่ามาเขียนคนหนึ่งเขียนไปครึ่งหนึ่งแล้วอีกคนมาสลับคนมาเขียน ซึ่งมันทำไม่ได้นะครับเพราะตัวหนังสือมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ใช้ปากกา กรณีที่ท่านไม่สามารถไปโอนที่ดินที่สำนักงานที่ดินนะครับ ก็เรามีวิธีนะครับคือสามารถมอบอำนาจได้นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมกันตพัฒน์จาก Smart Home นะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเขียนใบมอบอำนาจแบบอย่างง่ายเลยนะฮะซึ่งใบมอบอำนาจนะครับเราจะใช้ใบมอบอำนาจทั่วไปไม่ได้นะครับ ต้องใช้ฉบับของสำนักงานที่ดิน ซึ่งบนหัวด้านขวามือนี้จะเขียนว่าทด21นะฮะหรือทด21ก็คือใช้ฉบับของสำนักงานที่ดินเท่านั้นนะฮะแล้วก็การกรอกอะไรต่างๆเนี่ยเราจะกรอกสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะครับ มันก็จะมีวิธีการกระบวนการของมันอยู่นะครับ ในชุดที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเป็นการโอนเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ซึ่งผมจะแบ่งวิธีการเขียนอยู่ 3 ระดับด้วยกันนะครับ ระดับที่ 3 คือสีเขียวนะครับ พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้เนี่ยจะง่ายที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะอันนี้จะยากน้อยหน่อยนะครับ และที่ยากที่สุดก็คือส่วนที่เป็นสีแดงนะครับ อันนี้เรากรอกแบบจะพูดโดยคำพูดตัวเองไม่ได้นะครับผมจะให้ดูเลยนะฮะว่าสีเขียวเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเป็นข้อมูลของส่วนบุคคลนะครับ ผู้มอบอำนาจกับผู้รับมอบอำนาจนะครับ ก็คือใส่เบอร์โทรใส่รายละเอียดของส่วนตัวเข้าไปนะครับจบระดับที่1นะฮะอันดับที่2ก็คือเป็นพื้นที่ส่วนของสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของโฉนดสีเขียวเมื่อกี้เป็นบุคคลนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดโฉนดนะครับ ซึ่งเราเอาบนหัวโฉนดนะฮะบนหัวโฉนดเนี่ยมันจะมีพวกระวางเลขที่ดินนะครับเลขที่โฉนดต่างๆเนี่ยก็เอาส่วนนั้นน่ะมากรอกใส่บนหัวใบมอบอำนาจ ก็ลอกตามในหน้าโฉนดนั่นเลยนะฮะ นะครับแล้วก็ส่วนที่3นะฮะคือส่วนที่เราจะไปทำอะไรนะครับคือส่วนสีแดง สีแดงเนี่ยก็แยกเป็น2ส่วนด้วยกันนะฮะก็คือเรื่องกับตรงข้างล่างนะครับ เรื่องเนี่ยเขาจะบอกว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรนะครับ มันจะมีตัวอย่างของสำนักงานที่ดินอยู่เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับ ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันทำอะไรบ้างอย่างเช่น เรื่องนี้สมมติเราจะมอบอำนาจให้ไปเป็นการขายที่ดินนะครับ ขายที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างเราก็ต้องใส่ให้ครบนะฮะข้างบน ส่วนช่องด้านล่างนะครับ ที่เรามอบอำนาจให้ใครนะฮะให้ใครเสร็จแล้วปุ๊บเขามีอำนาจจัดการอะไรนะครับ จัดการขายที่ดินนะครับ แปลงเครื่องหมายดังกล่าวข้างบนนี้นะครับ มีสิ่งปลูกสร้างก็ระบุไปว่าบ้านเลขที่อะไรนะครับ เราขายให้ใครนะครับ ขายให้ราคาเท่าไหร่ ก็ต้องเขียนให้ชัดเลยนะฮะแล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ย ข้อความนี้สำคัญมากคือตลอดจนให้ถ้อยคำต่างๆ ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ อันนี้ก็ต้องใส่ให้ครบในใบมอบอำนาจนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ กระบวนการในการเขียนใบมอบอำนาจนั้น คุณต้องใช้ปากกาด้ามเดียวกันเขียนจนจบ ใช้คนคนเดียวกันนะครับ ในการเขียนคืออย่ามาเขียนคนหนึ่งเขียนไปครึ่งหนึ่งแล้วอีกคนมาสลับคนมาเขียน ซึ่งมันทำไม่ได้นะฮะเพราะตัวหนังสือมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ใช้ปากกาด้ามเดียวกันสีหมึกต้องเหมือนกันนะฮะตั้งแต่ต้นจนจบเลย แต่ส่วนในเรื่องของลายเซ็นพยานด้านล่างเนี่ยใช้สีหมึกอะไรก็ได้นะครับ ตัวลายเซ็นของพยานนะฮะถ้าเซ็นเป็นลายเซ็นอย่างเดียว ให้ระบุเป็น ชื่อจริงนะชื่อเต็มข้างล่างด้วย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยใส่ให้ครบ 2 คนนะครับ อันนี้คือจะลดปัญหาในระหว่างที่เราไปที่สำนักงานที่ดินนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ต่างประเทศนะครับ กรณีอยู่ต่างประเทศ กรณีเขียนใบมอบอำนาจเนี่ยเขาจะต้องให้สถานกงสุลเนี่ยรับรองด้วยนะครับ ว่าเราอยู่ที่นั่นจริงนะครับ มีประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม แล้วมีคำเตือนนะครับอยู่ด้านหลังก็ดูอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะฮะโอเคครับผมมีเท่านี้แหละฮะเรื่องการเขียนใบมอบอำนาจนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย